สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง สิบ วิธีสร้างความสุข ให้กับตัวเองนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด เดี๋ยวคุณลองมาฟังดูนะครับ แล้วถ้าคุณนำไปใช้ผมเชื่อว่าคุณจะมีความสุขกับการดำรงชีวิตได้ในทุกวันนะครับ ชีวิตคนเรานั้นย่อมจะมีทั้งความสุขและความทุกข์ที่หมุนเวียนเปลี่ยนกันเข้ามา แต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับว่าเราจะสามารถที่จะรับกับสถานการณ์ต่างๆที่เป็นความทุกข์และความสุขได้มากน้อยเพียงใด ไม่มีใครหรอกครับที่ชีวิตจะมีแต่ความสุขตลอดเวลา ไม่มีใครหรอกครับ ที่ชีวิตจะมีแต่ความทุกข์ตลอดเวลา มันย่อมมีสุขและทุกข์ปนกันเป็นปกติของชีวิตคนนะครับแต่ถ้าเรารู้วิธีการสร้างความสุข จัดสรรให้ตัวเองมีความสุขมากกว่าความทุกข์ เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แล้วชีวิตเรานั้นก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยนะครับ สิบวิธีสร้างความสุขที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสิ่งแรกนะครับที่ทุกคนทำได้เลยก็คือ หนึ่งนะครับทำในสิ่งที่คุณรัก ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับย่อมรู้ตัวเองว่าตัวเองรักที่จะทำอะไรนะครับ เพียงแค่คุณพยายามที่จะเสริมสร้างโอกาสในการทำสิ่งนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วลองคิดหาวิธีการวางแผนที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมากๆมากกว่าปกตินะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น คนที่ไปเที่ยวทะเล ปกติบางคนนั้นอยู่ไกลทะเลใช่ไหมครับ แล้วอยากไปทะเล คุณมีโอกาสไปทะเลแค่ปีละครั้ง แต่ถ้าคุณสามารถจัดสรรเวลาที่จะไปทะเลเพิ่มมากขึ้น เป็นสองครั้ง เป็นสามครั้งขึ้นมาได้ ก็ย่อมจะทำให้คุณมีความสุขได้มากยิ่งขึ้น เพราะการปลดปล่อยกลิ่นอายทะเลที่มาปะทะตัวคุณ ลมทะเลเสียงคลื่นนั้น ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ ก็จะมีความสุขอยู่กับจุดนั้น ลองจัดสรรเวลาดูนะครับ แล้วทำในสิ่งที่คุณรัก บางคนนั้นมีความสุขกับการร้องเพลง ถ้าคุณจัดสรรเวลาให้กับตัวเองในการร้องเพลงมากยิ่งขึ้น คุณก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องที่สองนะครับ ก็คือพยายามรักษาสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจของตัวเองนะครับสำหรับการรักษาสุขภาพ ผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังทำอยู่นะครับ การรักษาสุขภาพนั้นไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลยนะครับ เพียงแค่หาอาหารที่ดีที่มีประโยชน์มารับประทาน ราคาไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ อาหารอะไรก็ได้ที่ถูกหลักโภชนาการมีคุณค่าครับ ยิ่งเรารับประทานมันยิ่งครบถ้วนนะครับ ตามหลักโภชนาการ เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วคุณพักผ่อน นอนหลับให้เพียงพอนะครับ จัดสรรเวลาออกกำลังกายด้วย การออกกำลังกายนั้น เราเลือกเอาที่ไม่ยุ่งยากกับตัวเรา เราเลือกเอาที่เหมาะสมกับตัวเราได้นะครับ เช่น ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานไม่เป็นเวลา เพียงแค่คุณจัดสรรเวลาว่างของคุณวันละประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการที่จะออกกำลังกาย ออกกำลังกายมีหลากหลายวิธีมาก บางคนบอกว่าไม่สะดวกกับการแต่งกาย กับการที่จะต้องกลับไปเปลี่ยนชุด คุณก็เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิธีใหม่ครับ บางครั้งออกกำลังกายบางอย่างไม่จำเป็นต้องใช้ชุดออกกำลังกายเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น คุณมีเวลาในการทำงาน ต้องทำงานใส่ชุดทำงานอยู่ตลอดเนี่ย คุณเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกาย แทนที่คุณจะต้องไปวิ่งในสนาม คุณเปลี่ยนมาเป็นเดินนะครับ เดินในออฟฟิศในที่ทำงานของคุณก็ได้นะครับ จับเวลาให้ได้สักครึ่งชั่วโมง อย่างนี้นะครับ เท่ากับออกกำลังกายแล้ว หรือบางคนที่มีเวลาว่าง ตื่นเช้าขึ้นมาไปออกกำลังกาย ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ มันก็จะช่วยให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยนะครับ ในแต่ละวันได้อย่างมีความสุขนะครับ หรือบางคนนั้นมีเวลาช่วงเย็นช่วงค่ำคุณก็จัดสรรเวลาของคุณนะครับ ในการออกกำลังกาย และการออกกำลังกายนั้นเลือกที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของเราด้วยนะครับ เราจะได้ไม่เป็นทุกข์ ไม่ต้องมาเจ็บป่วยกับการออกกำลังกาย เช่น ถ้าคนอายุมากเกินไป แล้วคุณมาออกกำลังกายด้วยการเล่นบาส เล่นฟุตบอล มันก็เสี่ยงกับการบาดเจ็บนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณใช้วิธีการออกกำลังกายง่ายๆ เช่นจ็อกกิ้ง อย่างนี้นะครับ คุณก็ลดภาวะเสี่ยง แล้วคุณเองก็มีความสุขด้วยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลาออกกำลังกาย ไม่ค่อยออกเหงื่อ คุณลองทำดูนะครับ พอเหงื่อออกจากร่างกายแล้ว คุณจะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้น แล้วร่างกายของคุณก็จะรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นนะครับ การออกกำลังกายนั้นจะช่วยให้ระดับฮอร์โมนความสุขของคุณเนี่ยนะครับ มันทำงานได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเอนโดรฟินหรือซีโรโทนินนะครับ เพราะฉะนั้นหาเวลาออกกำลังกายนะครับ แล้วรักษาสุขภาพก็จะยิ่งดีกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ สามก็คือต้องยอมรับตัวเองนะครับต้องยอมรับตัวเองต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้าง และ ไม่สามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าทำอะไรได้คุณก็ทำในสิ่งที่คุณทำได้ มันจะได้ไม่เป็นความทุกข์กับตัวคุณ นะครับเรื่องใดที่ทำไม่ได้ แต่จำเป็นต้องทำ คุณก็ทำมันนะครับไม่ใช่ปฏิเสธมันทำมันให้เต็มที่นะครับตามที่ศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณมี นะครับมันก็จะช่วยให้คุณทำงานแล้วผ่านไปได้อย่างมีความสุขเรียนรู้ได้นะครับคนเราไม่จำเป็นจะต้องปฏิเสธในทุกเรื่องทุกราวก็ได้นะครับยิ่งคุณปฏิเสธไปว่าทำไม่ได้แล้วคุณจะรู้สึกแอนตี้สิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา พอคุณจำเป็นจะต้องทำมันคุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นความทุกข์ที่เข้ามาในจิตใจ แต่ถ้าคุณเรียนรู้และยอมปรับตัวเองตรงนี้นะครับคุณก็จะสามารถที่จะทำงานถึงแม้ไม่ได้ชอบไม่ได้รักมันแต่คุณก็ทำได้ และทุกครั้งที่ทำคุณเองก็ไม่ได้มีความทุกข์ในการทำนะครับ เรื่องที่สี่นะครับก็คือคุณ ต้องหาเวลาที่จะเป็นตัวของตัวเองบ้างนะครับ เป็นตัวของตัวเองในที่นี้นะครับก็คือการที่ คุณจะต้องมีเวลา อยู่กับตัวเองมีเวลาที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับตัวเองนะครับ แล้วใช้เวลาส่วนนั้นนะครับในการคิดถึงสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันจะทำให้ดีขึ้นนะครับ เรื่องตรงนี้นะครับหลายคนทีเดียวที่มองข้าม ถ้าคุณลองอยู่ในมุมของตัวเองสักนิดหนึ่งในแต่ละวันแล้วคิดถึงสิ่งที่มันจะมีประโยชน์เมื่อทำแล้วทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วเราสบายกายสบายใจขึ้นนะครับมันก็จะช่วยให้เราสามารถปรับตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องที่ห้านะครับก็คือพยายามที่จะตรวจสอบคนอื่นคนรอบข้างเราสักนิดหนึ่งนะครับว่า คนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ย เมื่อเราอยู่ใกล้ใครแล้วเรามีความสุขเราอยู่กับใครแล้วสามารถที่จะเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน พอเราดูแล้วว่าคนไหนที่เราอยู่ใกล้และเรามีความทุกข์ คนไหนที่สร้างปัญหาให้กับเราเราก็พยายามที่จะ บริหารจัดการให้เราอยู่ใกล้คนคนนั้นให้น้อยที่สุดนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ปฏิเสธเขาไปเลยในทีเดียวแต่เราก็สามารถบริหารจัดการควบคุม ให้เราอยู่ใกล้เขาได้น้อยลงนะครับ เมื่อเราอยู่ใกล้เขาน้อยลงมันก็จะทำให้ชีวิตเราปลอดโปร่งขึ้นนะครับเราไม่ได้หลีกหนีเขาแต่ในขณะเดียวกันเป็นการบริหารจัดการตัวเราเองนะครับ เราไม่เอาตัวเองไปอยู่ณจุดที่เรามีความทุกข์เราก็สบายตัวสบายใจขึ้นใช่ไหมครับ เรื่องที่หกนะครับก็คือพยายามที่จะจับตาดูเป้าหมายในชีวิต หลายครั้งหลายคนทีเดียวครับที่ละเลยเป้าหมายในชีวิตของตัวเองไป ถ้าละเลยเป้าหมายของชีวิตคุณจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรครับ ผมยกตัวอย่างเช่นคุณ จะเตะฟุตบอลแต่คุณไม่ได้ดูลูกฟุตบอลคุณจะเตะโดนหรือไม่ล่ะครับ คุณจะตีเทนนิสแต่ตาคุณไม่ได้จับจ้องที่ลูกเทนนิส คุณจะสามารถตีลูกเทนนิสได้ตรงหรือเปล่าล่ะครับ เพราะฉะนั้นตาของคุณต้องจับจ้องดูเป้าหมายในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณจะทำนะครับแล้วคุณจะมีโอกาสไปถึงเป้าหมายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ มันก็จะช่วยให้ตัวคุณมีความสุขได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เจ็ดก็คือต้องรู้จักตรวจสอบนะครับต้องรู้จักดูตัวเองด้วยว่าขณะนี้ตัวเอง มีความสุขหรือมีความเครียดมากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าหากแม้นว่า จับดูตัวเองตรวจสอบตัวเองแล้วว่าตัวเองมีความสุขก็ทำต่อไปในสิ่งที่กำลังทำกำลังอยู่ณสถานการณ์นั้น แต่ถ้าตัวเองกำลังมีความทุกข์ณสถานการณ์นั้นกำลังเกิดความเครียด ลุกขึ้นไปรีแลกซ์ก่อนครับ ออกจากสถานการณ์นั้นไปสักแป๊บนะครับแล้วพอรู้สึกดีขึ้นคุณ ถ้ามีความจำเป็นต้องกลับมาก็กลับมานะครับ การที่เรารู้จักผ่อนคลายรู้จักรีแลกซ์ตรงนี้แหละครับ มันจะช่วยเราได้เยอะหลายคนทีเดียวนะครับที่ลืมตรวจสอบ ดูสภาพ ของตัวเองว่าขณะนี้ตัวเองมีความทุกข์ความสุขอย่างไรนะครับ แปดนะครับก็คือคุณ จะต้องรู้จักช่วยเหลือ ผู้อื่นนะครับ เพราะชีวิตคนเรานั้นเราไม่สามารถอยู่คนเดียวได้นะครับ คนเป็นสัตว์สังคมครับจะอย่างไรเสียเราก็ต้องมีเพื่อนมีสังคมนะครับ แล้ว ถ้าคุณไม่เคยยื่นมือเข้าช่วยเหลือใครคุณ จะไม่รู้หรอกครับว่าการให้การช่วยเหลือคนอื่นให้เขาพ้นทุกข์ได้นั้นมันมีความสุขมากนะครับ รอยยิ้มของเด็กที่กำลังอดอาหาร เมื่อคุณช่วยเขาให้ได้กินอาหารแล้วเขายิ้มได้ รอยยิ้มนั้นแหละครับที่มันจะตราตรึงอยู่ในใจคุณรอยยิ้มนั้นแหละครับที่จะทำให้คุณประทับใจ รอยยิ้มนั้นแหละครับที่จะทำให้คุณมีความสุข เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณช่วยเหลือ คนอื่น ที่เขากำลังมีความทุกข์ได้ คุณทำให้เขายิ้มได้ทำให้เขามีความสุขได้ แล้วคุณเองก็จะรู้สึกปลอดโปร่งรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น แล้ว คุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวา มีความหมายในชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วเขาเองก็จะช่วยเหลือตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เก้าก็คือต้องรู้จักเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับ การเปรียบเทียบนั้นเราต้องรู้ก่อนนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าการเปรียบเทียบนั้น อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาเหนือกว่าเรามากๆ ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณเอาตัวคุณเองไปเปรียบเทียบเรื่องเศรษฐกิจกับเจ้าสัว คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองแย่ ตัวเองด้อย ตัวเองไปไม่ถึงเป้าหมายสักครั้งหนึ่ง แต่ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าคุณเอาตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าคุณ เช่น ยังดีเนาะ เรายังมีเงินใช้จ่ายได้คล่องตัว ต่างจากอีกคนหนึ่งที่แต่ละวันเขาไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย คุณนึกออกไหมครับ ถ้าคุณเปรียบเทียบอย่างนี้ คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ คุณลองเอาตัวเองไปเปรียบเทียบดูนะครับ เช่น บางคนเนี่ยคุณจะสังเกตดูได้ว่าหน้าตาเคร่งขรึมตลอดทั้งวัน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาส่วนใหญ่แล้วจะอยู่กับความเครียด อยู่กับความทุกข์ใช่หรือไม่ แต่คุณยังมีเวลายิ้มได้ คุณยังมีเวลาที่ได้ผ่อนคลาย ก็แสดงว่าตัวคุณเองนั้นมีความสุขมากกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้มันจะช่วยให้คุณสามารถที่จะมีความสุขได้ไม่ยากเลยนะครับ แล้วคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ สิบ ก็คือสร้างประสบการณ์ที่คุณสามารถเลือกได้ครับ ประสบการณ์ที่คุณสามารถเลือกได้มีเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ ผมยกตัวอย่างเอาง่ายๆ เช่น คุณสร้างประสบการณ์ด้วยการไปเที่ยว ถ้าใครยังไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศ คุณลองเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อย แล้วลองไปเที่ยวดูสิครับ แล้วคุณจะมีความสุขกับประสบการณ์ใหม่ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น คนที่ไม่เคยได้ตะโกนเสียงดังๆ บริเวณริมทะเล คุณลองตะโกนเสียงดังๆดูสิครับ ตะโกนให้ก้องไปเลย และคุณจะรู้ว่าการผ่อนคลาย การรีแลกซ์ การตะโกนนั้นมันมีความสุขกับคุณมากเพียงใด สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเอาวิธีการสร้างความสุขมาให้กับคุณนะครับ คุณทดลองนำไปใช้ดูนะครับ หวังว่ามันคงจะมีประโยชน์กับตัวคุณ แล้วถ้าใจดีนะครับ ช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วย เผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อย ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขกับชีวิต พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ